โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army R29 นะครับผมหรือเป็นเจ้าตัว M191 Gold Cup นั่นเองนะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ พร้อมเล่น 2,200 บาทฟรีค่าจัดส่ง นะจ๊ะนะเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมาตัวปืนแมกกาซีนขออภัยนะครับ เสียงดังเลยนะฮะ ตัวปืนแมกกาซีนนะครับผม2อย่างเท่านั้นนะครับผม นะ มาดูกันว่า มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือสภาพแมกกาซีนนะครับขออนุญาตเช็ดคราบน้ำมันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ผมได้ทำการล้างแล้วนะครับ ล้างเพราะว่า เซียล็อกนกสึกนะครับ เลยเปลี่ยนเซียล็อกนกใหม่นะครับแค่นั้นเองนะ สภาพแมกกาซีนโอ้โหถือว่าใหม่นะ ครับใหม่มากเลยนะครับรอยค่อนข้างน้อยนะครับ ต่อไปก็ฉีดซิลิโคนนะครับ ผมอ่านหัวผมหลุดไปแล้วไม่เป็นไรฉีดนิดนึงนะครับ นิดนึง นิดนึงนะครับ แค่นี้ นะครับผมต่อไปก็ตัวปืนนะครับผม เช็ดนิดนึงนะครับ ตัวนี้มันล้างมาแล้วจริงๆผมบอกเลยว่าล้างแบบสะอาดเอี่ยมเลย นะครับ ก็อย่างที่บอกถ้าตัวไหนถอดซ่อมผมก็ถอดล้างแม่งจบๆนะครับล้างมันทีเดียวเลย <coughs> นี่คือสภาพตัวปืนนะครับใหม่ไหม เป็นตัว Gold Cup Material Mat นะครับสภาพใหม่มาก Colt Mark 4 Series 70 นะครับ Gold Cup Ammunition .45 Automatic นะครับ Carbine นะฮะไกก็เป็นไกแต่งโรงงานประกับโคนะครับ ตัวนี้ก็โคเนาะประกับโคเลยนะครับผมสวยงามมากนะตัวนี้นะครับงานอาร์มี่นะฮะ มาดูระบบนะครับ safe ใช้ได้ กด safe หลังอ่อนใช้ได้กดหลังอ่อนหน้าไกใช้ได้นะจ๊ะ นะมา ถอดสไลด์ดูกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวแน่นมากนะ จะใช้เล็บงัด งัดเล็บอะไรล่ะ ต้องใช้ของแข็งหน่อยนะครับ ถอดสไลด์นะครับ สภาพถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ยิงมาพอสมควรแต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับผมนะ อันนี้ผมฉีดซิลิโคนล้างไปแล้วนะครับเนื่องจากที่ผมบอก ผมเปลี่ยนเจ้าตัวเซียล็อกนกไปใหม่นะครับก็เลย ล้างซะนะครับ รับประกันนะครับตัวนี้ถอดเปลี่ยน <laughs> เซียล็อกนกไปแล้วนะครับ จะรับประกันทำไมในเมื่อเรามีประกันอยู่แล้วนะก็รับประกันนั่นแหละนะฮะ <laughs> รับประกัน1 เดือนนะจ๊ะนะครับอย่าไปเล่นพิเรนเล่นแผงๆนะครับอย่าไปดัดแปลงปรับแต่งไม่รับประกันการตกหล่นนะครับรับประกันระบบรั่วซึม ระบบภายในนะครับ นะแต่ทุกตัวผ่านการ recheck ผมมาหมดแล้วถ้าผิดพลาดตรงไหนก็คือมีประกันให้แน่นอนนะครับผมจะพยายามให้ผ่านการเคลมประกันน้อยที่สุดนะฮะจริงๆก็มีเคสเคลมประกันอีกอยู่2เคสนะครับซึ่ง รอไหลอยู่นะจ๊ะ อีกตัวนึงเป็นไฟฟ้าครับอีกตัวนึงเป็นอัดแก๊สอัดแก๊สตัวนั้นรู้สึกแบริ่งจะแตกนะครับตอนได้ไปนะครับซึ่งผมไม่ได้ดูเพราะบางทีมันอยู่กับผมมันยิงได้นะครับแต่บางทีอยู่ที่ค้ามันแบบ แบริ่งอาจจะฝืดไปนิดนึงนะครับแล้วมันแตกออกก็ไม่เป็นไรครับเปลี่ยนให้ฟรีนี่อยู่ในประกันส่วนอีกตัวหนึ่งเขาจะเปลี่ยนหน้า contact แล้วก็หน้า contact เปลี่ยนฟรีแต่เขาอัปเกรดเป็น เดิน MOSFET นะครับอันนั้นลูกค้าก็ต้องจ่ายค่า MOSFET เอานะครับส่วนค่าช่างค่าอะไหล่เดิมที่ต้องเปลี่ยนก็คือไม่ต้องจ่ายเพิ่ม จ้ะ อ่ะนะครับใส่สไลด์กลับเข้าไปนะฮะปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวสลักนะครับ ตัวสลักตัวเนี้ยเราต้องเอาเล็บดันนิดนึงนะครับตอนใส่เจ้าตัวแขวนสไลด์เพราะว่าเจ้าตัวสลักตัวเนี้ยเขาค่อนข้างแน่นนะครับเวลาใส่บางทีมันอาจจะทำให้ ดันเจ้าตัว คันแขวนสไลด์เนี่ยเข้าไปไม่ได้นะครับนะอย่าไปฝืนนะครับเพราะว่าคันแขวนของเจ้าตัวอาร์มี่ หรือเบลเนี่ยเขาค่อนข้างบางนะครับถ้าหักปุ๊บเนี่ยคือหักเลยนะครับอันนี้กรณีนี้ผมไม่ได้รับประกันนะเพราะว่าท่านทำหักเอง <laughs> นะครับกรณีที่ผมไม่ได้รับประกันนะเพราะท่านทำหักเองเพราะว่าไม่งั้น อะไรพวกนี้คือท่านต้องระวังกันเอาเองนะครับเพราะว่าอย่าไปฝืนมันถ้าไม่เข้าให้หาเล็บกดนะครับให้ใช้วิธีการเอาเล็บเนี่ยผมยังมีนิดเดียวนะใส่ถุงมือมีนิดเดียวก็คือกด แล้วก็ปาดเอานิ้วโป้งปาดแล้วดันกลับเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องฝืนมากถ้าฝืนมากเนี่ยเดี๋ยวมันหักนะครับนะเพราะตัวหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าผมจะสั่งให้ใส่เนี่ยผมไปใส่ของมารุยครับมารุยเขาจะหนากว่านะครับซึ่งโอกาสหักค่อนข้างยากแถมติ่งไอตัวคันแขวนเขาเนี่ยมันถ้าเป็นพวก191เนี่ยตระกูล191เนี่ย แบบเนี้ยคือเขาจะมีติ่งตรงนี้ใช่ไหมครับของเดิมเนี่ย มันจะสึกง่ายไอตัวคัน แขวนเนี่ยจะสึกง่ายนะครับผมจะเปลี่ยนไปใช้ของ มารุยเพราะว่าไอตัวติ่งเขาจะหนากว่าแล้วก็ยื่นกว่ากันนิดนึงนะครับทำให้หน้าสัมผัสเวลาเขาดันแขวนเนี่ย เขาจะดันได้เต็มกว่านะครับทำให้ตัวเนี้ยมันไม่สึกง่ายนะครับตัวติ่งดันแขวนสไลด์ นะครับนะ นะครับประมาณนี้นะ โอเคต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Army นะครับ R29 มาถ้าผมจำไม่ผิด นะฮะเป็นตัว Gold Club นะครับผม เป็นหนึ่งรุ่นที่สวยมากนะครับสวยมากนะ มาอัดแก๊สกันนะครับแก๊สจะทดสอบเป็นแก๊ส ET 1000นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะฮะ กดค้างไว้ 6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วค่อยๆปล่อย นะปล่อยเสร็จแล้วนะครับ ใช้เจ้าตัวนี้ speed load นะครับใครสนใจหัวโหลด120 บาทตัวโหลด100 บาทรวมเป็น220สั่งครบชุด ชุดนี้ เอาไปเลย200ลด20 บาทมีค่าส่ง50 บาทนะจ๊ะ นะครับ เกี่ยวมานะครับ ไอหัวโหลดเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้โคตรหลายรุ่นเหมาะสำหรับคนแข่ง IPSC นะครับใช้ได้แทบจะครอบจักรวาลเลยก็ว่าได้นะผมว่านะฮะ ใครสนใจนะครับเป็นนักแข่ง IPSC หัวโหลดแบบนี้ คุ้มค่าสำหรับนักแข่งนะครับไม่ต้องมาคอยโหลดให้มันเมื่อยนิ้วนะฮะ ใช้ได้โคตรหลายรุ่นเลย นะครับ อ่ะมา วัดความแรงกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับผม2 296 331 310นะครับ ความแรงถือว่าเยอะกว่าปกติเล็กน้อยนะครับแต่ก็อยู่ในไซส์เกณฑ์เรียกว่าปกตินะครับผมโอเคต่อไปก็ดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคครับเป้า10 เซนและ20 เซนนะครับระยะ15 เมตรนะครับมาดูกันว่า จะแม่นสักแค่ไหน นะครับผมมาดูกันเอาเป้าใหญ่ก่อนนะครับ ไม่โดนเลยครับเป้าเล็กเป้าใหญ่โดนอยู่โอเคต่อไปดูระยะ10 เมตรกันนะครับ โอเคมานะครับเป้า10 เซนและ20 เซนระยะ10 เมตรนะครับ <coughs> มาดูว่าจะโดนไหมนะฮะ ยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนก็มีปัญหานะจ๊ะ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับอันดับต่อไปนะครับเล่นเสร็จแล้วต้องทำไงก่อนนะอันดับแรกเราแม็กออกก่อนเลยนะครับ นะโอเคแม็กออกแล้วนะครับแก๊สในแม็กคาวได้เลยนะครับแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะครับแก๊สที่รุ่นใหม่เนี่ยก็คือ ET 1000นะครับไดโน่กรีนแก๊ส อัลต้าฟอร์สนะครับนะตระกูลพวกนี้จะมีแก๊สในตัวซิลิโคนในตัวอยู่แล้วไม่ต้องเคลียร์ออกนะครับมันจะได้ไม่รั่วเพราะว่ามีซิลิโคนในตัวเนี่ยเขาจะเคลือบพวก O-ring ต่างๆในแม็กแม่มันเสียหายนะครับผมส่วนตัวปืนนะครับก็ทำแบบต้นคลิปเนาะหลักๆก็คือฉีดซิลิโคนนะครับนะนี่เอาแม็กออกแล้วนะครับต่อไปให้ดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ แล้วลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับให้ใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตบบ่อยๆนะครับสไลด์แตกร้าวได้หรือสึกได้นั่นเองนะครับผมให้วิธีการดึงสไลด์ ถ้าในกรณีตัวไหนดึงไม่ลงนะครับตัวจะเป็นกับพวก1911แล้วก็ไฮคาปานะครับก็หลักๆคือให้ใช้วิธีการดึงกดปล่อยถ้าเราไม่ได้ไปแข่งก็คือไม่ต้องไปซีเรียสมัน ให้ใช้อย่างเงี้ยง่ายๆนะครับเนี่ย ดันถอยหลังนะครับ ถ้ามันดันแล้วไม่ลง แล้วก็ดันกดปล่อย ลั่นไกแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ